ทำให้ร่างกายของเราเกิดความสมดุลนะคะ แล้วก็ส่งผลดีต่อสุขภาพจิต คือมันช่วยลดภาวะเครียด แล้วก็ทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BoSabye นะคะ และในคลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะ เป็นคลิปต่อเนื่องเนาะสำหรับคนที่ดู อี พี หนึ่ง ไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาต่อกันที่ อี พี ที่สอง เป็นการนวดขาด้านขวานะคะ เนื่องจากว่าคลิปแรกเนี่ยเรานวดขาข้างซ้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในคลิปนี้โบก็จะไม่ได้อธิบายท่าทางอะไรมากแล้วนะคะ แต่ว่าจะมีสาระประโยชน์เกี่ยวกับการนวดเท้ามาฝากเพื่อนๆนะคะ ว่าการนวดเท้าเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็มีข้อควรระวังอย่างไรบ้างนะคะ ซึ่งการนวดเท้านะคะ ก็เป็นศาสตร์การรักษาที่เก่าแก่แล้วก็มีมาแต่โบราณนะคะ ที่ไม่สามารถที่จะหาแหล่งกำเนิดได้อย่างแน่ชัดนะคะ แต่ว่าเท่าที่โบลองหาข้อมูลนะคะ ก็ว่ากันว่าการนวดฝ่าเท้าก็เป็นศิลปะที่ชาวจีนและก็อินเดียใช้วินิจฉัยและรักษาโรคมานานกว่าประมาณ สามพัน ปีก่อนคริสตกาลนะคะ โดยน่าจะเกิดขึ้นพร้อมๆกับการ กดจุดฝังเข็มนะคะ ต่อมาก็เลยแพร่หลายไปทั่วอเมริกายุโรปนะคะ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ที่ทำให้การนวดเท้ากลายเป็นวิธีการรักษาการเจ็บป่วยที่ได้รับความนิยมนะคะ ก็เนื่องจากว่ามีนักกายภาพบำบัดชาวอเมริกันนะคะ ได้ค้นพบว่าเท้าเนี่ยมันสามารถตอบสนองต่อการนวดกดจุดได้ดีกว่ามือนะคะ สำหรับประโยชน์ของการนวดฝ่าเท้านะคะ ข้อแรกเลย การนวดฝ่าเท้าเนี่ยมันจะช่วยบำรุงระบบไหลเวียนของเลือดนะคะ ด้วยวิถีชีวิตประจำวันของเราในปัจจุบันนะคะ ก็ไม่ค่อยได้ลุกเดินไปไหนนะคะ ก็เลยทำให้ระบบไหลเวียนของเลือดเนี่ยทำงานได้ไม่ดีนักนะคะ แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อเท้าเราตึงนะคะ โดยเฉพาะบริเวณส้นเท้า ซึ่งการนวดเท้าสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ก็จะช่วยส่งออกซิเจนเข้าไปในเซลล์ของร่างกายของเราได้มากขึ้นนะคะ ก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้นนะคะ และเนื่องจากว่าการนวดเท้าเนี่ยช่วยให้เลือดลมเราเดินดีนะคะ มันก็ช่วยให้กล้ามเนื้อของเราผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ เวลาที่เราได้นวดเท้านะคะ เราก็จะรู้สึกว่าผ่อนคลายจากความเครียดได้ แล้วก็กล้ามเนื้อที่มันยึดตึงจากการเดิน หรือว่าที่เรายืนมาทั้งวันนะคะ มันก็จะคลายตัวลงได้ด้วย ซึ่งเวลาที่เหมาะสมสำหรับการนวดนะคะ ก็อยากจะแนะนำว่าอาจจะเป็นช่วงเย็นนะคะ ก่อนที่จะกลับบ้าน หรือว่าก่อนที่จะเข้านอนนะคะ เราก็จะรู้สึกได้ถึงความสดชื่น แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยนอนหลับสนิทดียิ่งขึ้นนะคะ และเมื่อเราได้ผ่อนคลายร่างกายแล้วนะคะ ได้พักผ่อนนอนหลับอย่างเพียงพอ มันก็จะช่วยเสริมทางด้านจิตใจของเรานะคะ อย่างเช่นผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรควิตกกังวล หรือว่าเป็นโรคซึมเศร้านะคะ ตกอยู่ในความเครียดเนี้ย หากว่า ได้มานวดนะคะ หรือว่ามีการสัมผัสกดจุดร่างกายนะคะ ก็จะหลั่งสารเอนโดรฟิน ก็จะทำให้รู้สึกว่ามีความสุขมากขึ้น รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ และนอกจากการนวดเท้าเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายนะคะ มันก็ยังช่วยลดอาการบาดเจ็บ หรือว่าลดอาการปวดเมื่อยเท้าของเรานะคะ เหมาะมากๆสำหรับผู้ที่มีอาชีพที่จะต้องยืนเยอะๆ เดินเยอะๆนะคะ หรือว่ามีการเขย่งเท้า ออกกำลังกายหนักบ่อยๆ อย่างเงี้ยนะคะ ก็ควรจะไปใช้บริการนวดเท้าบ้างนะคะ เพื่อลดอาการเจ็บที่อาจจะมาจากบริเวณข้อเท้าหรือว่าส้นเท้านะคะ แล้วก็การนวดอ่ะมันก็ยังช่วยให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยแข็งแรง แล้วก็มีความยืดหยุ่นมากขึ้นนะคะ และประโยชน์อีกด้านหนึ่งของการนวดเท้านะคะ ก็จะสามารถบรรเทากลุ่มอาการก่อนมีประจำเดือน แล้วก็อาการวัยทองได้นะคะ ในผู้หญิงหลายๆคนเนี่ย คือเราเนี่ยต้องแบบเผชิญกับอาการซึมเศร้า วิตกกังวล นอนไม่หลับปวดหัวนะคะ หรือว่าอารมณ์แปรปรวนในช่วงก่อนที่เราจะมีประจำเดือนนะคะ หรือว่าอยู่ในช่วงที่วัยหมดประจำเดือนนะคะ เราก็สามารถใช้การนวดเท้านะคะ เข้ามาลดอาการเหล่านี้ได้นะคะ โดยอาจจะนวดทุกวันหรือว่าวันเว้นวันก็ได้นะคะ เราก็จะรู้สึกสบายตัวสบายใจมากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะเห็นได้ว่าประโยชน์ของการนวดเท้าเนี่ย มีเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวโบจะสรุปเป็นข้อสั้นๆนะคะ ให้ฟังกันอีกรอบนึงเนาะ สำหรับประโยชน์ของการนวดฝ่าเท้าเนี่ย โดยรวมแล้วมันก็จะช่วยส่งเสริมสุขภาพของเรานะคะ โดยการกระตุ้นการไหลเวียนของระบบเลือด ระบบน้ำเหลือง แล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันของเรานะคะ ให้ทำงานได้ดีขึ้น มันก็จะช่วยป้องกันโรคต่างๆ เช่นโรคท้องผูก ปวดศีรษะ แล้วก็ช่วยล้างพิษ แล้วก็กำจัดของเสียในร่างกายของเราได้นะคะ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ย เกิดความสมดุลนะคะ แล้วก็ส่งผลดีต่อสุขภาพจิต คือมันช่วยลดภาวะเครียด แล้วก็ทำให้เราเนี่ยผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ นี่ก็เป็นประโยชน์รวมๆของการนวดเท้านะคะ อ่า เราพูดถึงประโยชน์ของการนวดเท้าแล้วนะคะ เราก็มีข้อควรระวังสำหรับการนวดเท้ามาบอกเช่นกันนะคะ ว่าถึงแม้ว่ามันจะดีต่อสุขภาพนะคะ แต่ว่ามันมีข้อควรระวังหลายอย่างที่เราจะต้องรู้ก่อนที่จะเริ่มนวดนะคะ ทั้งตัวผู้นวดแล้วก็ผู้เข้ารับการนวดนะคะ เช่นคนที่มีโรคประจำตัวนะคะ เพราะว่าการนวดเนี่ยมันจะไปกระตุ้นระบบไหลเวียนของเลือดใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะทำให้ อาการของโรคนะคะที่บางคนเนี่ยเป็นอยู่นะคะ อาจจะรุนแรงขึ้นนะคะ เช่นคนที่เป็นโรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิต หรือว่ามีภาวะกระดูกพรุนรุนแรงนะคะ อันนี้ก็คืออาจจะต้องแจ้งให้ทราบกันก่อนว่ามีโรคประจำตัวอยู่นะ อาจตอนนวดจะได้ระวังนะคะ แล้วก็สำหรับผู้ที่ทำศัลยกรรมมา หรือว่าผู้ที่ใส่ขาเหล็ก หรือว่าใส่ข้อเทียมนะคะ เพราะว่าการนวดเนี่ยมันจะต้องมีการกดการคลึงที่ออกแรงมากๆนะคะ อาจจะทำให้ส่วนที่เราเสริมมาศัลยกรรมมา หรือว่ามันเสริมอยู่ในร่างกายเนี่ยอาจจะเคลื่อนที่ไปจากตำแหน่งเดิมได้นะคะ ก็คนที่ถูกนวดก็ต้องแจ้งให้ผู้นวดได้ทราบก่อนนะคะ นอกจากนี้นะคะสำหรับผู้ที่มีแผลผ่าตัดที่ยังไม่หายสนิทนะคะ หรือสตรีที่กำลังตั้งครรภ์นะคะ ก็เป็นอีกกลุ่มที่ต้องระมัดระวังเรื่องการนวดให้ดีเลยนะคะ ซึ่งไม่ใช่แค่การนวดเท้าเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังรวมไปถึงการนวดทุกๆส่วนของร่างกายนะคะ เพราะว่าผู้ที่มีแผลเนี่ย เวลานวดเนี่ยแผลมันอาจจะเปิดได้นะคะ หรือว่าคนที่กำลังตั้งครรภ์อยู่การนวดเนี่ยอาจจะส่งผลต่อทารกในครรภ์ได้นะคะ และอีกข้อที่เราควรต้องระวังเลยนะคะสำหรับคนที่มีอุณหภูมิในร่างกายเกินกว่า สามสิบแปดจุดห้า องศาเซลเซียสนะคะ แล้วก็คนที่มีความดันเกินกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ นะคะ แล้วก็ชีพจรเต้นแรงมากกว่า แปดสิบ ครั้งนะคะ อันนี้ห้ามใช้บริการการนวดโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าการนวดเนี่ยจะไปกระตุ้นระบบไหลเวียนของเลือดนะคะ ยิ่งทำให้ความดันเนี่ยสูงขึ้น แล้วก็ความร้อนในร่างกายเนี่ยมันมากขึ้นนะคะ อาจจะทำให้ผู้ที่ได้รับการนวดนะคะ เกิดความรู้สึกอ่อนเพลียหรือหมดสติได้นะคะ สรุปนะคะ คนที่ไม่ควรนวดเท้านะคะ ในกรณีที่ ร่างกายอ่อนเพลียมากๆ หรือว่าเป็นไข้นั่นเองนะคะ หรือว่าผู้หญิงที่กำลังตั้งครรภ์ หรือคนที่มีโรคประจำตัวเป็นโรคหลอดเลือด หลอดเลือดน้ำเหลืองอักเสบหรือว่าอุดตันนะคะ ห้ามนวด แล้วก็คนที่กำลังมีประจำเดือนอยู่ด้วยนะคะ และสำหรับคนที่เพิ่งรับประทานอาหารมาอิ่มใหม่ๆนะคะ เราก็ควรรอให้อาหารเนี่ยย่อยก่อนนะคะ สักประมาณครึ่งชั่วโมงไปแล้วนะคะ ค่อยนวดเนาะ เพื่อนๆสังเกตไหมคะ เวลาที่เราไปนวดเท้านะคะ คนที่นวดเนี่ยก็มักจะเริ่มต้นนวดที่เท้าซ้ายก่อนนะคะ เพราะว่าอะไร เนื่องจากว่าเป็นตำแหน่งของหัวใจนะคะ มันก็จะไปกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดก่อนนะคะ และในระหว่างที่นวดเท้าซ้ายนะคะ เขาก็จะใช้ผ้าขนหนูพันห่อเท้าขวาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าจะทำให้บริเวณเท้าขวามีความอบอุ่น แล้วก็ทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีเช่นกันนะคะ และหลังจากการนวดเท้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ควรจะดื่มน้ำอุ่นหรือว่าเป็นน้ำสมุนไพรนะคะ เพื่อที่จะขับของเสียในร่างกายนะคะ แล้วก็ยังไม่ควรที่จะอาบน้ำสระผมดื่มน้ำเย็นทันทีหลังการนวดนะคะ ก็ควรจะรอทิ้งระยะ ก่อนอย่างน้อยประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่โบพูดมานะคะ แม้ว่าการนวดเท้าเนี่ยมันจะช่วยทำให้ระบบในร่างกายเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ แต่ว่าตัวเราเองเนี่ยก็ต้องทำควบคู่ไปกับการออกกำลังกายด้วยนะคะ รวมไปถึงการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ มีสารอาหารครบถ้วน แล้วก็ ที่สำคัญเลย เราต้องนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอนะคะ เท่านี้ร่างกายเราก็จะมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงนะคะ หลังจากฟังประโยชน์ของการนวดมาแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ เราก็หาเวลาไปนวดผ่อนคลายให้กับร่างกายและอารมณ์กันด้วยนะคะ การนวดฝ่าเท้านะคะ มันก็แบบอย่างที่บอกเนาะ ช่วยผ่อนคลายความเคร่งเครียดจากการทำงานนะคะ เวลาที่เราทำงานหนักมาตลอดทั้งสัปดาห์ บางคนเนี่ยทำงานหนักตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ มันจะดีขนาดไหนนะคะ ถ้าเราได้ผ่อนคลายร่างกายบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมหาเวลาไปผ่อนคลายด้วยการนวดฝ่าเท้ากันบ้างนะคะ สำหรับร้านนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ขออนุญาตแนะนำร้านสักนิดนึงนะคะ ร้านเนี่ยก็ชื่อว่าร้านบ้านไทยนะคะ เป็นร้านนวดเพื่อสุขภาพ ตั้งอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะคะ ปากซอยโพธิสาร ถนนพัทยานาเกลือนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนผ่านไปผ่านมาหรือว่าอยู่แถวนั้นนะคะ ลองไปใช้บริการได้นะคะ พี่ที่โบนวดด้วยเนี่ยชื่อว่าพี่แหม่มนะคะ แต่ว่ามี เพื่อนของโบไปอีกคนนึงนะคะ ก็ไปนวดด้วยกันพี่อีกท่านหนึ่งนะคะ ชื่อสาก็นวดดีเช่นกันนะคะ ลองไปสอบถามได้เลยเนาะ เดี๋ยวโบจะใส่รายละเอียดเกี่ยวกับเบอร์โทรสถานที่ตั้ง แล้วก็เอ่อ Google Map นะคะ สามารถค้นหาร้านได้นะคะ ก็พิมพ์ว่า บ้านไทยนะคะ ก็จะขึ้นมาเลยเนาะ และสำหรับราคาที่ร้านนี้นะคะ ก็ถือว่าไม่แพงเลยจริงๆนะคะ ชั่วโมงละ สองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ เวลาเปิดทำการของร้านนี้นะคะ ก็ตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มนะคะ ถึงแม้ว่าการนวดเท้าในครั้งนี้นะคะ จะไม่ได้มีการกดจุดสะท้อนอวัยวะต่างๆในร่างกายนะคะ แต่ว่าถือว่าเป็นการนวดเท้าที่เพลินสบาย แล้วก็รู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจในการนวดกดจุดสะท้อนเท้านะคะ โบก็อาจจะยังไม่ได้มีในคลิปนี้นะคะ แต่ว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยอาจจะไปทำคลิปเพิ่มเติมมาให้นะคะ ส่วนตัวโบก็อาจจะยังไม่ได้มีความชำนาญในเรื่องของการกดจุดสะท้อนเท้าต่างๆนะคะ ก็ขอเวลาไปหาผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่มีความถนัดในด้านนี้โดยตรงนะคะ เพื่อมาทำคลิปต่อๆไปนะคะ ก็รอกันก่อนเนาะ อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตามช่องไว้ก่อนเนาะ ยังไงคลิปที่ดีๆต่างๆเนี่ยโบจะทยอยทำออกมาเรื่อยๆนะคะ และถ้าคลิปที่โบทำออกมามีข้อผิดพลาดอะไรตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ล่วงหน้านะคะ ถ้าชื่นชอบก็เข้ามาพูดคุยเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะคะ มีข้อเสนอแนะอะไรอยากแนะนำนะคะ ก็เพิ่มเติมมาได้เลยนะคะ ยินดีมากๆเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ โบก็ต้องขอขอบคุณนะคะ พี่ๆที่ให้บริการโบนะคะ แล้วก็ขอบคุณสถานที่ทางร้านบ้านไทยด้วยนะคะ ที่อนุญาตให้โบได้ถ่ายคลิปนะคะ เพื่อนำมาเผยแพร่ให้กับเพื่อนๆในช่องได้รับชมนะคะ และโบก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะคะ ที่ได้เข้ามาดู ไม่ว่าจะเป็นคนที่ เพิ่งเริ่มฝึกนวดใหม่ๆนะคะ หรือว่าจะเป็นคนที่ไม่เคยนวดมาก่อน สนใจในการนวด แล้วอยากจะมาลองใช้บริการในการนวดนะคะ ก็ลองมาดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างก่อนนะคะ เผื่อว่าไปนวดเนี่ยเราจะได้มีประสบการณ์นะคะ เคยเห็นมาบ้างแล้วว่าเป็นยังไงเนาะ จะได้ไม่เกรงค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้โบนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เวลาที่โบมีคลิปใหม่ๆมาลงจะได้แจ้งเตือนให้เพื่อนๆเข้ามารับชมกันได้อย่างต่อเนื่องนะคะ สวัสดีค่ะ